นี่ไม่ใช่ชามสำหรับปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นี่คือหม้อชาบูชาบูที่มีมูลค่าสูงในหนึ่งเดียว อย่าดูที่ขนาดที่เล็กมันร้อนเร็วทีเดียว คุณสามารถทำโจ๊กทะเลทอดไข่หรืออะไรสักอย่างเขาก็สามารถทำได้ ยอดเยี่ยม ตั้งแต่มีเขามา ฉันชอบกินข้าวคนเดียว ฝาหม้อนี้สามารถใช้เป็นที่วางโทรศัพท์มือถือได้ด้วย ดูละครขณะทานอาหารได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นเซรามิก liner ล้างง่ายไม่ติดกระทะ ดูเหมือนชาม ทำบะหมี่คนเดียว จะกินหม้อไฟก็ง่าย ปรุงโจ๊กด้วยสวิตช์กุญแจเพียงปุ่มเดียว รวดเร็วและอร่อย เวลากินคนเดียวต้องกินหม้อไฟใบเล็ก กินคนเดียวก็สุขใจ ฉันมักจะใช้มันในการปรุงก๋วยเตี๋ยว สวิตช์กุญแจหนึ่งอัน นอกจากนี้ยังทำโจ๊กได้อย่างรวดเร็วและอร่อย ทำอาหารหม้อไฟคนเดียวที่บ้าน ความสุขเพียงอย่างเดียว liner ยังคงเคลือบด้วยเซรามิกไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ทำความสะอาดง่าย พลังเพลิงของหม้อขนาดเล็กนี้มีขนาดใหญ่มาก สามีของฉันสงสัยว่าทำไมฉันซื้อชามในตอนแรก ที่จริงมันคือหม้อหุงต้ม คุณสามารถปรุงซุปปรุงโจ๊กและรับประทานหม้อไฟได้